เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับขณะเราขับรถอยู่นะครับแล้วมีไฟตัวนี้เด้งดึงขึ้นมานะครับสาเหตุเกิดจากอะไรอันตรายหรือไม่นะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำแนะนำรวมถึงวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆครับ กาน้ำมันเครื่องสีแดงอย่างที่ผมแจ้งไปอันตรายไม่ควรใช้รถต่อนะครับความหมายของเจ้ากาน้ำมันเครื่องคืออะไรก็คือสัญญาณเตือนว่าความผิดปกตินะครับแรงดันน้ำมันเครื่องของรถเราเนี่ยผิดปกติครับอาจจะเกิดจากหลายๆอย่างนะครับโดยสาเหตุที่หนึ่งที่พบกันบ่อยนะครับจะเป็นในส่วนของน้องหนูครับ <laughs> เพื่อนๆงงแล้วหนูมาเกี่ยวอะไรกับไฟโชว์ที่เครื่องยนต์วะน้องหนูกัดสายไฟครับจริงๆครับเจอบ่อยครับรถสำหรับที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับใช้น้อยจอดซะเยอะหนูกัดสายไฟในห้องเครื่องครับดูสาเหตุที่2นะครับก็คือนะครับให้เช็คระดับน้ำมันเครื่องครับ นะครับหลายๆคนผมเจอที่ศูนย์เจอมากับตัวแล้วครับใช้งานจนลืมไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องครับเป็น2 ปี 3 ปีก็เคยเจอนะครับเพื่อนๆบอกเอ้ยเลยแล้วน้ำมัน